กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินนะคะ ก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สายด่วนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะสองเก้านะคะ มาชุดเน้นให้แต่มาตัวแปลงร่างให้นะคะ หนึ่งหนึ่งหลุดนะคะ ศูนย์แปดหลุดนะคะ ถ้าใครได้ ศูนย์แปด ไปได้สองเด้งเลยนะพี่น้อง น้อยปกติ เก้าเจ็ด นะคะ ก็มาตัวแปลงร่างอีกแล้วนะคะ เข้าชุด เด่นนะคะ สี่เก้า นะคะ ว่าแล้วมาทุกวัน วันนี้ตามก็ยังมานะคะ แอดมินก็คิดว่า จะมาอีกไหมเนาะกันไว้ แต่ก็ไม่ได้ให้ใครตามหรือใครชอบก็ตามนะ มาจริงๆนะคะพี่น้อง แปดแปดหลุดนะคะ สองเก้ามาสองเด้งนะคะ โพดโพบงโมบักแตงนะคะ สายด่วน เวลามาก็มาได้สุดจริงๆนะคะ เวลาหลุดก็หลุดเป็นสุดจริงๆนะคะ แต่ก็อย่าให้หลุดบ่อยเนาะพี่น้อง ขอให้มาเยอะกว่าหลุดนะคะเนาะ เพื่อจะได้เป็นทุนต่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปต่อนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ของวันนี้กันเลยนะคะ บางทีก็มาบางทีก็หลุดเนาะพี่น้อง แต่ก็อยากให้เข้าเยอะกว่าหลุดนะคะเนาะ เด่นนะคะก็จะมีห้าสองนะคะ มีห้าสอง มีหนึ่งเจ็ด มีสี่แปดนะคะ เน้นนะคะก็จะเป็น เก้าสามนะคะ สี่หนึ่ง นะคะ รอบนี้จับยากนะทุกคน เพราะว่าตัวเด่นเยอะมากเลยนะคะ อืม สามห้าสามสองก็เด่นนะพี่น้อง แต่แอดมินขอเอาแค่นี้พอนะคะมาคือมาเนาะพี่น้องจานหลุดคือหลุดนะคะถ้าเอาไปมันก็จะเยอะเกินไปนะคะเราเอาแค่นี้พอนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า